สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกันอีกแล้วนะคะ กุ้งเองคนเก่าจำเราได้หรือเปล่า หลายคนถามกันเข้ามาว่าทำไมกุ้งถึงมีผิวหน้าที่ขาวกระจ่างใสหรือว่าแม้จะเป็นผิวตัวค่ะ ก็ยังกระจ่างใส มีทั้งผิวหน้าและก็ผิวกายที่ขาวเท่าๆกัน วันนี้กุ้งมีเคล็ดลับดีๆมาบอกค่ะนั่นก็คือตัวนี้เลย Amsel เป็น Gluta Plus ที่กุ้งทานอยู่เป็นประจำค่ะ ดื่มง่ายมากๆเลย วันละสามขั้นตอนเท่านั้นเพียงแค่ฉีกชงแล้วก็ดื่ม เพื่อนๆที่บอกว่าตัวเองเนี่ยมีผิวที่แห้งเสีย คล้ำ สีผิวไม่สม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นผิวหน้าหรือว่าผิวกายค่ะ กุ้งแนะนำตัวนี้เลย ทานง่ายมากๆค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ เป็นซองๆ พกง่ายเลยทีเดียวนะคะ ใครที่บอกว่าไปต่างจังหวัดบ่อย หรือว่ากระเป๋าเนี่ยใบเล็ก ไม่ต้องพกเป็นกล่องเลยค่ะ แนะนำเลย เพียงแค่วันละหนึ่งซองเท่านั้น คุณก็จะพบเผยผิวที่ขาวกระจ่างใสอมชมพู ดูเป็นธรรมชาติได้แล้ว นอกจากนี้ค่ะ หาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ รับรองได้เลยว่าทานแล้วเนี่ยรสชาติอร่อยมากๆ เพราะว่ามีส่วนผสมของรสชาติผลผลไม้กับรส mixed berry หอมมากๆ ที่สำคัญทานง่ายมากๆด้วยอ่ะแต่เดี๋ยวหน้าตาจะเป็นยังไง เดี๋ยวกุ้งจะสาธิตวิธีฉีกชงแล้วก็ดื่มให้กับเพื่อนๆได้ดูกันเลย เริ่มต้นจากซองแรกกันเลยดีกว่าเนาะเราก็ มาฉีกแล้วก็เทใส่น้ำค่ะ ใส่น้ำก็แล้วแต่ความชอบเลยนะสำหรับกุ้งค่ะ กุ้งก็จะเอาประมาณ หนึ่งถึงสองร้อย มิลลิลิตร ใครที่บอกว่าชอบน้ำน้อยเพื่อที่จะได้รสชาติเข้มข้น ก็แล้วแต่ความสะดวกเลยค่ะ เอาที่สบายใจเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาคนๆๆให้เข้ากัน สังเกตดูนะคะว่าถ้าสมมติ Gluta ที่ดีค่ะ จะละลายน้ำง่ายมากๆเลย อืม คนแป๊บเดียวเท่านั้นเองค่ะ แล้วแล้วก็จะดื่มได้แล้วเนาะ ใครที่บอกว่าอยากจะมีผิวขาว สีผิวไม่สม่ำเสมอ ตัวนี้กุ้งแนะนำเลยนะ ทานง่ายมากๆด้วย แล้วก็หาซื้อง่ายตามท้องตลาดค่ะ ราคาไม่แพง เป็นคอลลาเจน เป็น Glutaพลัส หนึ่งหมื่น มิลลิกรัมนั่นเองเนาะ นี่เลย ละลายเกือบหมดแล้ว เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ อืม หอมมากๆด้วย ทานง่ายมากๆ ดื่มง่ายสุดๆเลย แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาดื่มให้ดูค่ะ อือหือ รสชาติไม่ต้องบอกเลยว่าหอมแล้วก็หวานมากๆ หมดเรียบร้อยแล้วค่ะ ดื่มง่ายรสชาติอร่อยต้องตัวนี้เท่านั้นนะคะ Amsel Gluta Plus นั่นเอง ยังไงฝากไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย